น้องสาวของเขาถูกจับไปขังเพราะว่าเธอนั้นไม่ใช่คนทั้งคู่ก็เลยพากันหนีออกมาจนได้มาเจอกับครอบครัวหนึ่งที่ดูแลโดยชายคนนี้ซึ่งเป็นผู้คุ้มกันมิโกะและอยู่ร่วมกันกับชิรายุกิลูกสาวของเขาทั้งสามคนก็เติบโตมาด้วยกันจนจินตาได้เป็นผู้คุ้มกันคนต่อไปชิรายุกิก็เป็นมิโกะส่วนน้องสาวก็ยังตัวเท่าเดิมนั่นก็เพราะว่าเธอเป็นอสูรนั่นเองจนเขาก็ได้รู้ข่าวว่าชิรายุกินั้นกำลังจะถูกมั่นหมายให้กับผู้คุ้มกันอีกคนหนึ่งทั้งคู่นั้นก็เลยได้คุยเปิดใจกันเป็นครั้งสุดท้ายฉันน่ะชอบจินตานะและเคยคิดว่าจะหนีไปด้วยกันด้วยแต่จินตาก็คงไม่เอาด้วยใช่ไหมล่ะนั่นสินะเป็นเพราะไม่ชอบฉันหรอผิดแล้วล่ะแต่ที่ฝึกฝนและพยายามอย่างหนักเพราะเชื่อว่าการตัดสินใจเป็นมิโกะของเธอมันสูงส่งสำหรับฉันมากและฉันเกิดมาเพื่อปกป้องเธอในฐานะนั้นงั้นฉันก็จะเป็นมิโกะต่อไปเพื่อจินตะเพื่อตัวฉันและเพื่อจะรักเธออย่างไม่มีข้อข้องใจจนวันสุดท้ายและถึงคราวที่เธอต้องร่วมรักกับชายคนนั้นหมอนี่ก็ทราบดีถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่และอยากให้เธอและเขาตัดสินใจใหม่จนได้มีอสูรสองตัวเข้ามาบุกเมืองซึ่งตัวแรกสู้กับจินตาอยู่อย่างดุเดือดจนเขาเหลือแขนข้างเดียวกลายเป็นแฉงส่วนอีกตัวนั้นอยู่กับน้องสาวของเขาซึ่งยายอสูรตัวนี้มีพลังในการมองไกลที่ไม่ใช่ระยะทางแต่หมายถึงเหตุการณ์ในอนาคตและยุให้น้องสาวนั้นได้ไปเห็นฉากเด็ดของชิรายุกิพอมาถึงนางก็โกรธมากที่ฉันเชียร์แกมาตลอดยอมให้มือโสโครกของแกมาแตะจินตะก็เพราะว่าเขานั้นรักแกแต่แกมาทำแบบนี้นะในด้านของจินตะที่รู้ผลแพ้ชนะเขานั้นดันได้แขนกลับมาอย่างปริศนาตัดกลับมาที่น้องสาวที่กำลังจะซัดทั้งคู่จินตะก็ได้เข้ามาช่วยชิรายุกิแต่เหมือนมันจะสายเกินไปเพราะตอนนี้หัวของนางได้ไปอยู่ในมือของน้องสาวเรียบร้อยแล้วและแม่งยังมาอ้อนพี่ชายต่อด้วยซึ่งเขาก็โกรธเลือดขึ้นหน้าสิเพราะนี่เป็นเหตุผลเดียวในการมีชีวิตของเขาศึกพี่น้องมันจึงเริ่มต้นขึ้นซึ่งก็เหมือนจะเสียเปรียบแหละแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือตัวเขานั้นไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วซึ่งน่าจะเป็นผลจากการสู้กับปีศาจตัวนั้นตัวจินตะที่ไม่เคยใช้ความรุนแรงกับน้องแม้แต่เคหัวก็ไม่ทำตอนนี้ถึงแม้จะเสียใจยังไงก็คงต้องลาก่อนยายอสูรอีกตัวก็ได้มารับแทนน้องสาวจึงหนีไปได้ซึ่งเหตุผลของพวกมันนั้นพอยายมองไกลมันรู้ว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีข้างหน้าน้องสาวมีชะตาต้องกลายเป็นเทพอสูรมันก็เลยมายุให้เกิดเรื่องข่าวนี้ขึ้นด้วยจิตใจที่ป่นปี้เพราะชายที่เธอรักที่สุดดันหักหลังเธอได้ลงคอไม่ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนฉันจะกลับมาทำลายทุกอย่างในโลกใบนี้และจะมาพบนายอย่างแน่นอนจำใส่หัวไว้ด้วยล่ะถึงแม้เขาจะสิ้นหวังที่ปกป้องอะไรไว้ไม่ได้แต่ชีวิตมันก็คงต้องไปต่อจึงออกเดินทางรับจ้างปราบอสูรมากว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีเพื่อที่จะรอวันนั้นตัดมาที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งฉันเคยคิดว่าสถานที่อดีตและเหตุผลที่เราอยู่ณเวลาหนึ่งมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันมากหรอกคุณเป็นมิโกะที่นี่หรอครับแต่น้ำตาที่ไหลยังไม่มีเหตุผลนั้นคำตอบของมันดันเป็นการเดินทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีของชายผู้นี้กับลำนำโศกอสุรฆาตตามได้ที่บิลลิบิลลิตอนนี้เลย